ได้รับบทบาทท้าทายความสามารถไม่น้อยเลยนะคะสำหรับบทชิษณุพงศ์หนุ่มตาบอดในละครดราม่าเรื่องแผนรักแผนร้ายของสิงโตสหรัฐ โดยเจ้าตัวยอมรับว่าต้องทำการบ้านอย่างหนัก เพื่อให้ดูสมจริงสมจังที่สุดค่ะ ซึ่งผลลัพธ์ออกมาถูกอกถูกใจแฟนๆน่าชื่นใจจริงๆค่ะ
เรื่องนี้ก็เป็นละครทีวีเรื่องที่สองของผมนะครับ แล้วก็ได้รับการตอบรับจากแฟนๆ ก็ต้องบอกว่าดีนะครับผมแล้วก็คือทุกคนก็ได้เห็นผมในอีกรูปแบบหนึ่งคือได้เล่นในบทใหม่ๆนะครับ ในครั้งนี้ต้องเล่นเป็นคนตาบอดด้วยนะครับ ในช่วงแรกๆ ก็เป็นการท้าทายความสามารถของผมด้วย แล้วก็ด้วยบทที่จะต้องตามสืบสวนสอบสวน แล้วก็เขาเรียกว่ารักสามเศร้าอะไรเงี้ยครับผมก็แฟนๆก็บอกว่าชอบอะไรเงี้ยครับผมก็ไปไหนมาไหนก็จะเริ่มมีคนเรียกชิษณุพงษ์แล้วครับ
เมื่อความรักไม่มีแบบแผนแค่รักเธอไป จะเรื่อง
สำหรับตาบอดต้องบอกว่าครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกครับที่ได้เล่นแบบเป็นคนตาบอดนะครับ ก่อนหน้าที่จะมาถ่ายก็ได้ไปเหมือนกับมีการเวิร์กช็อปกับครูเอครับครูสอน acting นะครับผมก็ได้แบบอย่างเช่นได้เข้าห้องมืดอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ต้องไปทำภารกิจเพื่อให้เราเข้าใจความความรู้สึกของผู้ที่เขาตาบอดจริงๆนะครับ แล้วก็ก็ได้ไปเรียน acting กับหม่อมน้อยนะครับ ก็ได้สอบถามแล้วก็หม่อมน้อยก็ได้ให้คำแนะนำในการแสดงด้วยครับ
จะดูแลเธอจนกว่าวันที่ฟ้าของเธอสดใส ตราบที่เมฆฝนยังไม่พ้นไป
ฝากติดตามละครแผนรักแผนร้ายด้วยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเข้มข้นเลยนะครับ ทุกวันพุธพฤหัสนะครับ ทางททบห้านะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ทีมงานทุกๆคนด้วยนะครับ แผนรักแผนร้ายครับ
ไม่มีแผนร้ายใดๆอยากบอกว่าเธอไว้ใจฉันได้เสมอ